เนี่ยมาเที่ยวมาบุญครองอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงมีโควิด จนโควิดจะเริ่มจะหมดแล้วจะโอไมครอนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เป็นเวลาเป็นเกือบ2 ปีมั้งไม่ได้มาบุญครอง แต่คนก็ยังน้อยอยู่เดี๋ยวดูด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ว่าจะมีอะไรน่าเที่ยว แต่ตอนนี้คนน้อยต่างชาติยังน้อยอยู่คาดว่าอีกไม่นานคนน่าจะเยอะขึ้น ครับไปเข้าไปดูครับผมข้างในครับ
อยู่หน้ามาบุญครองแล้วก็ MBK นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะฮะ เป็นวันอาทิตย์ด้วยวันเนี้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนต้องหยุดตกเมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศในมาบุญครองหรือ MBK นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปครับ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ตอนนี้กลายเป็นตึกสตาร์บัคไปแล้วครับผม เมื่อก่อนอาคารตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะรื้อสร้างใหม่มาเป็นอาคารพวกเสื้อผ้า แฟชั่นนะฮะ ของกับประดับ เกี่ยวกับพวกสาวๆเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเข็มขัดตรงนี้นะครับ ตอนนี้กลายเป็นตึกอาคารสตาร์บัคไปแล้วนะครับ ไม่ได้มาปีความเปลี่ยนแปลงของ MBK นะครับมาบุญครองเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงโควิดจนโควิดนี่จางแล้วจนกลายไปเป็นโอไมครอนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวอาคารว่ามาบุญครอง MBK เนี่ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแปลกใหม่ไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆเงียบนะฮะ สมัยก่อนก่อนมีโควิดเนี่ย ต่างชาติคนจีนฝรั่งฮ่องกง หลายๆชาติจะมาเที่ยว มาบุญครองเพราะว่าของไม่แพงนะฮะ แต่ช่วงเนี้ยเพิ่งช่วงโอไมครอนได้ข่าวว่า จะยกเลิก Test and Go นะครับ เข้าประเทศไม่ต้องกักตัว แต่ก็ยัง เงียบอยู่ถ้า Test and Go ยกเลิกกันเป็นถาวรจริงๆเนี่ย เป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย อะไรก็น่าจะดีขึ้นนะครับ คนก็น่าจะมาครับตอนนี้ถึงชั้น3แล้วนะครับ ก็ยังเงียบเหงาอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีหลายหลายห้องนี้ปิดนะฮะคืออยู่ไม่ได้อะก็ ชาวนักท่องเที่ยวไม่มีนะฮะนักท่องเที่ยวมีน้อยเนี่ย เพราะค่าที่รู้อยู่มาบุญครองเนี่ย MBK เนี่ยมันแพงมากอยู่แล้ว อยู่ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายเขาก็ต้องยกเลิก เดี๋ยวถ้ายกเลิกกัน Test and Go เนี่ยนะ Test and Go เข้าเมืองไทยได้เลยเนี่ยนะฮะ ก็บางคนก็น่าจะคึกคืนขึ้นนะฮะ นี่ขนาดชั้น3เป็นวันอาทิตย์นะครับเนี่ย คนนี้บางบางบางตามากตบประวัติที่ผ่านมาสมัยก่อนมีโควิดเนี่ย คนเดินมาบุญครองนี่เยอะจริงๆจะเหยียบอันตาย
เนี่ยมาเที่ยวมาบุญครองอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงมีโควิด จนโควิดจะเริ่มจะหมดแล้วจะโอไมครอนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เป็นเวลาเป็นเกือบ2 ปีมั้งไม่ได้มาบุญครอง แต่คนก็ยังน้อยอยู่เดี๋ยวดูด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ว่าจะมีอะไรน่าเที่ยว แต่ตอนนี้คนน้อยต่างชาติก็น้อยอยู่คาดว่าอีกไม่นานคนน่าจะเยอะขึ้น ครับไปเข้าไปดูครับผมข้างในครับ
พวกขายเสื้อผ้านะครับนะฮะเสื้อผ้า อันนี้ก็ของ พวกเครื่องสำอางอุปกรณ์ตกแต่งหน้า แล้วพวก accessory พวกนี้นะแปรงปัดน่องปัดหน้านะฮะเขียนคิ้ว ร้านนี้ก็ยังมีหมดนะครับนะฮะ ข้างในก็มีรองเท้าด้วยนะครับ เสื้อย่งเสื้อยืดนะฮะสมัยก่อนข้างในเนี่ย จำได้เลยมาซื้อเสื้อนอกข้างในไม่แพง 1,300 1,400 จะไม่แพงนะฮะแล้วก็ถูกผ้าดีเย็บดี ถ้าไปข้างล่างนะฮะถ้าเป็นร้านอินเดียเนี่ย ตัว 4-5 พันน่ะ เพราะมันขายยี่ห้อขายแบรนด์ข้างในเนี่ยเขาไม่ได้ขายแบรนด์นะครับมันในคุณภาพถ้าแขนยาวไปก็ตัดได้นะฮะ แต่ก็เงียบมากนะครับก็มีหลายห้องนะครับที่ แนวกีฬามวยไทยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพวกฝรั่งในต่างชาติซื้อไปสะสม นะฮะ แต่ก็ห้องว่างเยอะนะครับในห้องว่าง ห้องว่างมีหลายหลายพื้นที่ว่างเพราะว่า สู้ค่าเช่าไม่ไหว นะครับผมร้านนี้ก็ตกแต่งออก แนวแบบตกแต่งให้ใช้งานไม้นะครับขายพวกกระเป๋าเดินทางนะครับ ชอบก็มาเลือกดูได้เลย ครับผมโซนนี้เป็นโซนมือถือนะครับ โซนมือถือเมื่อก่อนในวันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะแน่นกันเอียดเลยนะฮะ แต่ช่วงโอไมครอน โควิดมานี่เงียบสนิทแทบไม่มีคนเดินเลยนะฮะ นี่บรรยากาศมาบุญครองชั้น3นะครับนี่โซนมือถือ นะครับไอที เงียบบางร้านก็ ตู้เปล่าแหละครับบางร้าน เงียบจริงๆเดินสบาย นี่ขายพวก accessory เคสนะฮะ บางรุ่น ต้องใช้ว่าบางรุ่นก็ไม่มีของนะครับ ดูรอบๆชั้น3ใครจะเชื่อชั้น3มาบุญครอง ซื้อมือถือของดีราคาสูงต้องมาบุญครอง รุ่นเดียวยี่ห้อเดียวยังขายตัดราคากันเลย นะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะตัดยังไงคนไม่มีเงียบจริงๆครับ เดินดูบรรยากาศชั้นล่างนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ว่าเงียบจริงๆนะฮะ เพราะต่างชาติหายหมดเมื่อก่อนจะมีจีนฝรั่งฮ่องกง มี ทุกๆชาตินะจะมาเที่ยวแล้วว่า มาจากแอฟริกาก็มาเที่ยวเมืองไทยนะพวกผิวดำนะฮะ เพราะว่า ก่อนโควิดนะฮะ แต่โควิดมายันโอไมครอนก็ยังเงียบอยู่นะฮะแต่ คาดว่าปีนี้ปลายปีนั่นนี้น่าจะดีขึ้น เงียบจริงๆนะฮะ เมื่อก่อนในวันอาทิตย์จะเหยียบกันตาย